สวัสดีครับแอดมินวันนี้เป็นครั้งที่ไอ้วันวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกเก้านะครับครั้งที่ห้าสิบสาม บัดนี้เป็นครั้งที่53ต, лон, ตรงกับวันที่1เดือนมกราคมพุทธศักราช2569ข้าพเจ้าในมณฑีกิจทองขอเป็นวิชาสาธยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระความติดเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บเบณหลวงปู่เทน่าตลอดทั้งคุมาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพประดเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายัยข้าพเจ้านี้ขออนุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดายปนตตมอ่์ไ บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมัาจักกะไวริสุอันตร a กันโชเทวะตาสัทธมังมุนีละจัสมันโตตะโมกขังสักเกกาเมจารุปิเสริขละจันเจจันเตเคบิมาเนทีเประเทจาคาเมจารุวันะคะหเนเคหะวันทุเหตเต่ภูมิอาจยนตุเทวาฉลทะลวิสเมยยกะกัจตวานักติตันตตานิกิจังมุนีวะละวะวะวจันังสัตว์ตุเมสนันโตธรรมะสวนะกะโรอไยามตันตธรรมะสวนะกะโรอไยามตันตธรรมะสวนะกะโรอไยามตันต mo swarna makansi hindi katandaan mo tasa pa kawato alahato sa na sa masa, mo sa masa, ng anyang kuto mesa sa jawa china sa na sa jawa china so sa pata dati mesa na ng anyang sangkomo mesa na ng walong na sa jawa

เอวามีสุวต่งเอกังสัมัญย่งพระกวาสกีสุวิหารติกะพีโลวัตุสมิงมหเนมหตาภิกุสังเขนัสติงปัตะเมติภิกุสติหิสเหวะอรหันตหิิหตุลกะตุสวตยเยนะสนิเปนตคนทีะกาวันังตัยะภิกุสังัจะอัตโขจะุนังสุทาวาสกายุตังเทวานังเอตตัโหิอายังโพระวาสกีสุวิหารติกะพีโลวัตุสมิงมหเนมหตาภิกุสังเขนัสติงปัตตะเมติภิกุสติหิสเหวะอรหันตหิติก เทวตาเยกุยเยเนศสนิปเดตาหุณเทพกบันเดลทศนัยยปิโกตังขจัตยานูนะกมยังพิเยนะพระกวาตีนุปัสังกเมยามะอุปัสังกมิตังวะพระกวาตโตสันติเกปัจเจกัสสะปสัยยมติอัตโขตเทวตาสวยยัตถาเพียนามะพระละวะปุริโสชมิเชตังวะพระหังปาษาฤยะปาษาฤตังวะพระหังสัมมิเชยยะเอวะเวมัสุธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระกวาตโตปุระโตปุระหังสุอัตโกตาเทวตาพระกวาตังอภิวัตเถวเอกามันทังอัถังสุเอกามันตังติตาโกเอกาเทวตาพระกวตสันติกีอ มหาสบายนกวานะเสมิงเทวาขยาสมาคต้าอาคติมหาอิมังธรรมะสักอยังทักกิดเยว่าอปรายาตังเกติอัตตะกุปภะกว่าอปรรยาเทวะตาภะกว่โตสันติเกอิมังคตังอภัสริตาตราภิกษวสมาทังจุดังอัตโนอุจุมะกังสุสารัทธินะนินิกะเหตวะอินทริยานิรักติปันทิตาติอัตตะกุอปรรยาเทวะตาภะกว่โตสันติเกอิมังคตังอภัสริจิตวาเขีลังเจิตวะปาริกังอินทะเีลังโอหัดจะมะเมชาเตจันติสุทาวิมาราจักุมาตาโสทันโตสุรุนะคติ อัตอภรเทวพระควาตสันนิคิอีมังคังอภาสเยคิจิพุังสรนังคาตเตนะเตกมิสตยอภยพงบหายักลุสังเทหังเทวะขยังปริภูเรสันติอัตะคุพักวาพิคุอมันเตสิเยกุเยนะพิเวทัสสโลกสเทวตาสันิปเทตดีตถาคตังทนยพิสังกะเยปิเทพิเวอหสุอิธรรมะางอนันโตสมาสมุตตเตยเพพวันตังอิจาระมเยวะเทวตาสันิปเตตุอหิสงเสยัาภิมายังอิาริ วัตถิวัตสนิปเดตะภัวิสันติเฉยยะถาปิมายะหังเอตาระหิอจิกิสมิพิคเวเทวะกายานังนามานิกิตตยิกิสัมิพิคเวเทวะกายานังนามานิเทศิสันมิพิคเวเทวะกายานังนามานิตังสุนาสุนาทัสสะทุกขังมนิสงสกโดทัพปสิตสมิเตเอวันพันเตติโกตเอพิโกพระกัวัโตปัจโสงพระกวะเอตธรโมจะสีโรกามนุสกัสมิยะถาพุมาสัทติตตาเยสีระคิริภะพลังไปหิตาทมาหิตาปุถุสีห์หวาลานีนาโลมะหังสัพพิสมุนโอทาปนัสสะสุธา

วยาภากุมากิิตัตวที่มันโตชติมันโตวนมันโตยัสตินมนามาภิกขมภิกุลังสิบปิวันั้ชัสสัสหมาบดายขนันตะวนิในิมันโตชติมันโตวนมันโตยัสตินมนามาภิกขมภิกุลังสิบิวนั Sata kila tisahata yakhana nata wani nuri timento coto timento wanawanto yasatino muthanama api kampung pikun ang sepediwan ang ettetorasa sasaya yakhana nata wani nuri timento coto timento wanawanto yasatino muthanama api kampung pikun ang sepediwan ang we sameta kacatata yakhana nata wani nuri timento coto timento wanawanto yasatino muthanama api kampung pikun ang sepediwan ang pum pito rachakego we kulasanibea nang pinyon ang satahasang yakhana nang payu pua kasati ภูมิโรละชาเกโกสภคัเสมติวันังผู้ทีมัจจิสังนะชาตตตระตต菩萨ตเถริยะกาวันังอภิปติมหาราชยัสสิสุปุตตะปิจสสาภะอบวอินทานมามหาปายทิมตัชุติมโตววันังมันตยัสสตินมทานามาอภิกรรมภิกุตังเสวดีวันังทักขินัญจจิสังนะชาวบิรโหุตตส菩萨ตเิกุมภานังอธิปติมหาราชยัสสิสุปุตตะปิจสสาภะอบวอินทานมามหาปายทิมตัชุติมโตววันังมันตยัสสตินมทานามาอภิกรรมภิกุตังเสวดีวันัง ปัจจุบันจะสิสังหรจาวิรูปโคภัสสถิตย์นักหนังอธิปติมหาราชายาสถิตสุพุตตะปิตาสาวะอวุอินทนามามาเปรย์ที่มันโตชุติมันโตวันนวมันโตยาสถิตย์นมุทนามาพิกามุพิคุนังสิปิวันังอุทานันจะจิตสังหรจาวิรูปโรภาษาสถิตย์นักนังอธิปติมหาราชายาสถิตสุพุตตะปิตาสาวะอวุอินทนามามาเปรย์ที่มันโตชุติมันโตวันนวมันโตยาสถิตย์นมุทนามาพิกามุพิคุนังสิปิวันัง ภูรีมัทิติสังทัตตาลตัวทักกีเนะเวิรุษภูปชิเวนะเวิรุะภูเกวีรุษตนังทิสังจัตตุลเทมหาราชสมันตาจัตุโลทิสันทัธรามะนะอสงรงวันิกาภิลาเวเทสังมายาวิโนทาสาอาภูมิจนิกาสธรรมมายากุเรนทุกเวเรนทุวิภูจะวิทุสหะจันโนกามาเสโทจักกินุมันทุนิคันทุจับปานาโทอุปามโยเทวัสรุจอมาติริจิตาเทโนจักันทพุรณะโลราชาชะโนสะโพ อาคูว you know ันจัสิโกเจวะเทมพโรเถระวัจสะยเอเตจันเยจะราชนุคันสะพัสสหะยุพิโมทนามะอภิกรรมุพิโกยังเสวิเดวันังอาธากูนาภาษานาคาเวสานาสานจักกากรรมละตะละอาคูพญญาศะยัติวิยมนาตถาลัทธาจะอาคูนาคายสเตโนเอราวโนมหานาโคโสภะคะเสเมธิวันังเยนะคะัาเชษสหะสารันติจิพาจิชาปกิวิสุทธะจักกูเวหายะสาเตวนามัตยะปัตตาเจตระตุปันนาอิตเตเตสนามังอภิยันตถานาคราชานะมะสิสุพันนโนเกมะกสิปุทโตสานาหายวจายุปาวิยันตา นะกัสสุปันนัสสะรามากังสุภตุจังจิตาวิจญานเตนะสมุทังอสุตาสิตาปตโรวัสสวัตถีติมันโตยัสสะเทโนกาลกัจฉามหาภิสมาอสุราถานะเวกสะเวปัจจิติสุจิตติจปหราโทนโมจิตสหสัตตัญจภริปุตตังมงเสเบเวโรจนะมกัสสะนายทวาปะริงเสนังลหุปฐมาปะคงสัมปยุตถะนิพันธะติวิคุณังเสวิริวานังอะโภจจเทวาปะเทวิจจะเปโตวาโยททักมุงวรุณะวรุณาเทวาโสโมจยัสสะสหเมตตากะโนลกายิกา สภนนะตวันนนทจ่มนตัวุดมันตัวนอันตัยัสเนมธนามาพิการมุกพิคนังสิิบตินังเวนทูจะเทวาสรีจะอสมาจะทุเวยามาจันทรสุปเนสัตวาจันทกูพิรักิตาสุริยสุปเนศัตย์วาสุริยมกูพิรกิตานะแตนิพุรกิตาว่าอาคุมานทวารหกาวสุางวัลสโรเสโตสักโกปะคาปนทัตโธท่าตเทาแตกายาสภานะตวันนี้หนีทีิมันตัวมันตัวนะมันตัวยัสเซตินโมธนอมายพิารมจก

อากูเทวายัตินุทัตเตเตธาตตะกายยาสเพนันนาตวันนีในทิพมตุชาติมันตวันนักันตุยศตินุโมทนามะอภิคามุงพีกุนังสีมเดวันังสุขกาลลุมะอรุณาอากูเวคณะสัสสะโอัตคายาหาพมุขะอากูเทวะวิจักนาสัทตมัตถะลาคจามิสกาจายสศตโนทันยังอคภาพุญโยโยชิตสเปวิสศติธาตเตธาตตะกายยาสเพนันนาตวันนี้ในทิพมันตุชาติมันตุวันนัวันตุยศตินุโมทนามะอภิคามุงพีกุนังสีมเดวันังเขมิยะตุเตตายามะกันตะกา ยัสสติโนลัมพิตาปารามาเสตชะจตินามัจจอาสวานิมรนโลนาคูอาทาคูปลันนมิตาเถตะเถรกายาสภพนานัตตวันิโนจิมจโตจติมันโตวันนัมันโตยัสสติโนมธนามายพิกมุพิกุลังเสริวันังสัตเทเตเตวันิกายาสภพนานัตตวันิโนนำมันว่าเยวะขันธุงเยจันเยจันจัตสนปภพุทธามเกยังอุกตินามานันสวังทักเกมวกัตานังนาคังจันทังวะอาศิตาเตตังตุปรมาปะละมัโตจัปุตตอิติมัโตสหัสนากุมัสโสสีโตจัสโสภะคัสวิติบัณัง สหัสสพรัมณโคณังมหาพรัหมมิฏฐติวันังโจติมันปะวิสมกายยสสะโตทะเสสอิจระอกุเจกตวะติโนเตสัญจมตตอาคานิตโตปริวาริโตโจจตตเภภิกันเตสินเถเสเบสพรมเกมาละเสนาภิกขมิปัสสนหัสสมิยังเอตะลักเตมตุโสมันตปริวาริมมุนจตกจิังอิตตตมหาเสนกันอภิิปนนปนนตารมหจังก กตวรรษเพื่อวังยาทาปภูชุกโกเมโกธนายันโตสวิจุโตตถาโตปจุฑาวเตสังกัษวอัศยังวเติจันตร์สังพันินญายักว่าวัคคีตวรนะจักุมาตตโตอมตะานสัตว์สาวกิสสารเนีเตเตมาลัเสนาภิกันตเตวิชานันทภิกขุเตจตอปามะกะลุงสุตบ่าวพุทธศาสนังวิทาละกิหิปะกมุงเนสังโลมิชยงสเิวิชิชังกามาพยาติตายัมปุกเนสตินโมทติสหภูเติเฮสวะเขตเจเนสุเตติบทสวดจุณชัยยปกรณ์นโมมีพุทธเตชะรัตเตชะสารัตธนาตาย นาลยปะละเมสุลาสิทธิพระมาจิอินทากุโลกราคัมพีละกกาสะสมุทาพุตุงคังคาจัพรมชัยยะปสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะธนิธนันิอุตติอุตตินาทินาทีชัยยะชัยยะข้าพกลและตุนิสัยนิไรสนาเมรุราชพุนนาทีชัยยะชัยยะคัมพีละกสงพีนาเกียรนาคีวิสา์จัพูตากรีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธามุกชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทีนาค้าพกลคันทกชัยยะชัยยะข้จกลนตุลงสุภะ ผู้ช e ่องสีหปรยัคติปาชยะชยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุธินาเลดิชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะธารนิตะเลสัทถาตุชยาชยะชยะธารนิสานตินสัทชยะชยะมังกราชรัญญาภวเกชยะชยะวรุณะยักษ์เกชยะชยยะลองคเสสุระผู้ชาเตชาชยะชยยะพลเมนทะขณาชยะชยะราชาชิดาสัจชยยะชยยะปัตมิงสัพังชยะชยะอันหันตาปฏิเกศพุทธสวัสดิ์ชยะชยยะมหิสุลหะโลหะเดเทวา ชัยยะชัยยะพระมาสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหะโควิรุปะโกชันใหมาลวิอินโถจะเวนะเตโยจะกุเวโรนุนโนปิจะอาคีวายโยจะปชุนหุกุมาโลทัตตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิปัสสะอัทโยอิสีโนสาวกัสภาชัยยะลามุพวันตุเตชัยยะตโมจะสังโฆตัมสปารโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะโสชัยยะโสติพวันตุเตชัยเอเตนะพุทธเตเชนะหูตุเตชัยยะมังคลัง ชายโยพีพุ้ศรัทธาสิริมตัวอายังมรสตะจารพีมตัวปราชายโยโอเกสยามโพธิมณีปโมติตาชยยะตถาความรักนาเมหิหตโนชายโยพีพุ้ศรัทธาสิริมตัวอายังมรสตะจารพีมตัวปราชายโยโอเคสยามโพธิมณีปโมติตาชัยยะตถาอินทขคณังไมหิสีโนชัยโยพีพุ้ศรัทธาสิริมตโตอายังมรัสตะจารพีมตโตปราชายโยโอเคสยามโพธิมณีปโมติตาชัยยะตถาเทวขณังไมหิสีโนชัยโยพีพุ้ศรัทธาสิริมตโตอายังมรัสตะจารพีมตโตปราชายโยโอเคสยามโพธิมณีปโมติตา ชยตาถาปุปันนักนาเมหิสินโนชยโยปีพุทธศราสริมตัวอายังมรัตธาจัปปิมตัวพราชโยเกสยัมโพติมันเนปโมติตาชยตาถา Nakakanaamehitino chayopi punsa satelit mato ayamala saatapimato karachayukuke sayampu timba nepa motita chayatata, kamakanaamehitino chayanto puti ya mulisa kaya nang nanti watanoe wang tabang bisa yong ho hijo yasu jajamang kare akapato pa mota titona kathang tumang kalan suku apatang tunghu titang suka ปัตกินังปัตกินังมนุกามังเณรนิทิเตปัตกินังปัตกินังเนกตวนาลพันเตปัตกินิเตอัทละธาสุกิกกวิรุคหาภูตัสสตเนอาเกสุกิตะหัวทะสภัสสะภิภิกยาติภิสุนตุพนโตเยทวะอัสมิธานิอธิกตรติกาโยกาตตะหุนตุสุกิตะหุนตุโตสัมปทาลักขันตุสภัสสัตตนังลักขันตุสัพพชินะศาสนังยาการิปัญทานะเตสังสัพดิปุเรนตุมโนรักตายะตุตะกะเลปวัตสันตุวัตสังวัตสาวาลหะคาโลคขาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจะส กายาสุขังคิดต่สุขังอรหันตุยะถาอรหังบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพักวาสวัสดิยังวิหารติเจตวันิอาณาคเป็นที่กัศอารามิตาตระโคพักวาพิกุอามันติสีพิกาวุติพะทันติสิตเจพิกุพักวะตัวพัสอจจะสูงพักวาเอตถาวะจะอุปะทาวาพิกเวกัตถะกัดังลุปาทาวาตัถะกัตถะนังทิดาวะสาธุธรรมิตตาธรรมนิยามะตา สัพเพสังขาราอนิจจาวาติตังตถาคตุอภิสัมพุจติอภิสังเนติอภิสัมพุจตวะอภิสังเนตวะอจิคติเตเตติปัญญาเปติปันทาเปติวิวาติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาวาติอบัตถาวาพิกเวตาถาคตังนุปปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาตธาตมิตรตาธรรมนิยามตาสติสังฆานุกติตังคตุคตุอภิสัมพุจติอภิสังเนติอภิสัมพุจตวะอภิสังเนตวะอจิคติเตเปติ ปัญธาเปติวิวาติวิภัจจติอุตตเนกโรติสัพเพสังฆาาทุกขติอุปทาวาภิกเวตถาคตานุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพธธรรมานาตาติทางตถาคตอภิสัมพุจติอภิสมเมติอภิสัมพุจตวะอภิสมิตตวะปัญจเปติมันทเปติวิวรติวิภัจจติอุตตเนกโรติสัพเพธธรรมานาตาติอินทามโหจะภควาอัตมานาเตภิโภพภควาตัวปฏิตังอภินันทุนเตบทสวดพระเตกรัตถกถา อาทิตังนานวะว่เขมรนะนักดิการเจอนาคตังบุคคลไม่ควรจำคิดถึงถึงไปร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงเาวงเาวงถึงทั้งสี่ยังมาไม่ถึงยะธาติีพปนนันยะธาติทำให้นันต่างประมาณจะอนาคตังสิ่งเป็นนดีก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุปัญญายโยธรรมังตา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 ปปรอวิปภัตติอสังหิลังอสังขปังทางวิธามนุกโลหะเยผู้ใดเห็นเกิดอานธรรมก็เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งวนเงินกดแกรนควนกรุ๊ปภูในการเชื่อนอนไว้ การเชื่อว่ากินจำมังโกเช่นอย่างมะังสุวิคความเพียรเป็นกิจเที่ยงธรรมนี้ใครเราจะดูคนตายในครุ่งนี้นะยโนสังฆาเลนเตนะมหาเตเนนะมัชฌนาพวกการตัดเพี้ยนต่อมัชุนาซึ่งมีแต่นามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตังเพีงโอโห่นันต่มันทิ่ตังตังเวฟพระเถกนันโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทั้งร้อนและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงหาักีเดียวก็น่าชมบวชสวดธรรมะสังเวคะปัจเจปัจจเวคะ ชาเพสสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วมีแล้วหายไปัพเพสสังขารทุกขสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นทั้งขาดและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตต่างชีวิตของของยังยืนทุกวังมาาา่ตอสรถไพ เราพึงตายเป็นแทมะมั่นนังประโยชน์สังหนึ่งเมนิยิบตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอานิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมั่นอังเมนิยตังความตายเป็นของเที่ยวเที่ยงวัตควรจะจสังเวกอายังกโยอจีนังสังการนี้มินิตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนขันปัสจักวิญญาชุนตุอันขอทิ้งเสียแล้วอทิเสตติจังนันทปัทวิงซึ่งอผนดินงกระดิงกระดังอี้ว,ว่าประดุด,ดังวันไมายแลวทั้งนี้รัทางหาประโยชน์นี้ไม่ได ปณิจจาวัาจจสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัตตวยะธรรมีโนมันมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุพิเชฎวะอุปาชิตวานิรุชันิการเกิดคือดแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมสกวความไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นทุขอย่างยิ่งชัพเพสันตาอนันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มเมื่อเรื่องสุขจะมริตาเลที่ตายแล้วลกำลังจะตายถ้าถทว่าหัางมริสเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมเอทะสังสย,ยมีความสงสัย,ยในความตายนี้ยม่มีเรเเาลย

อาจารย์ในยุปัชยสุกิตาหุนตุทุกขะพโมจตุตถรเพนักกตาสุกิตาหุนตุทุกขะพโมจตุตถรเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขะพโมจตุตถรเพส์มมาธินังตะเมชชตุโงปพสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อคติมัยยะอิจิปกวานนโมโพธิสัตว์อคติมัยยะอิจิปกวานนโมโพธิสัตว์อคติมัยยะอิจิปกวาน ปฏิทานคตาญาทิวัตสันติวิหารดาวสินีทูเปคเรีโพธิคาเลตหิงตาธรรมะเทเนะวันตุปุจิตาสวดถึงเกเรตินามิหาดมันเถรเทราจันมัตการนวกาจัฟิโกสารมิกาธนาสกิปาลสกาขามาเถรสามิขมาชิอิสราตมานุคุตาสุกิตาพวันตุเตชนะพุตธายปิจันตันธัมภวัังเตริฐาตาอัตบวปรติกานิอนิกังธรรมะวังปะกิจเตสเปปิทุกัสกเรนตุสังขยังถาจุจีนังถัดทงธโมธรรมธทาราจปุกราสังกงหูตุสมะโควะอันทายะจะหินายะจะอัมเหระกตุสัตถ พุทธิสำปาปุญญาธรรมเณรอนิยปปิเตปีประสานนหัวตัวสเปปปีปานิโนพุทธศาสนีธรรมมาทานังปวิชัโตกาเลเทโวปวัตโตพุทธิภาวะปัตตานังธรรมิทังเนตุมิเทหนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิยังรักคติปุตตะกังธรรมเณรราชโนปวัตปัจฉังรักขจักบัตทาเทวตาอุยยอโยชนะกเถา ทุกข์ขปจานิเุกขปยาปตะจานิปยาโสขปตะจานิโสกหูตุสภีวิปานิโนเอตาวาตจะอัมเหหิสัมปันธังปุญญสัมปทังเสภเทวนุโมทันตุสัพพสัมปฏิติจฐานังตัณฑูตสาทายะสีรังรักตุสัพพัทธาภิรตะหูตุขันชตุเทวตาคตาสุมังคารคาเถรหัวตุสปังสุมังคลังรักตุสภัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหูตุนิลันตระหัวตุสปังสุมังคังรตุสภัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหูตุนิลันตระหัวตุสปัง สุมังครังแักขันตุสัพพเทวทัสสภัสังฆานุภาเวนะสวตีหวนตุนี้ลันตาลังสัพพพุทธะภรพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจนะญและการดำมนสัเสโสสัพพพุทธะภรพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจนะญและการดำมนสัเสโสสัพพพุทธะภรพตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจจชนะลัณมิสสะปัสโซสะพีพุทธะพรปพตาปเจกานจจะยังพลังอรหันตานัจจชนะลัณมิสสะสสะพีพุทธะพระปพตาปเจกานจจะยังพลังอรหันตานัจจชนะลัณมิสสปุสัพพุทธะพระปพตาปเจกานจจะยังพลังอรหันตานัจจชนะลักณมิสสะปัสโสะพพุทธะพรปตาปเจกานจจะยังพลังอรหันตานัจจชนะลักขณมิสสะสสะพีพุทธะพระปพตาปเจกานจจะยังพลังอรหันตานัจจชนะลักขณมิสสะปัสสะพพุทธะพระปพตาปเจกาน อรหันตาเชนะนัคนัคมิสสะพัสโสเถรพุทธาปะรัตตาปะเชตกนรันจายังพลังอรหันตาเชนะชนัคนัคมิสสะพัสโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดถัดจากยุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้อำข้าอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สำเร็จพนางช้างองค์เสด็จกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนพพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์กรไดขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้คงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก็งค่าปลอดภัยจบถูกโรคภัยอันตรายทุกวงให้มีอะไรได้อถือจะเป็นคงเป็นสมาชชิกอนบม่ากอา ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาเทศิตั้งมั่นในพระธรรมคำสัง่งสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด,าดำรงอยู่ในความบีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อำมุนุธนา,ศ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 าสาธุก,การในบุญกุศลนี้ประโขดประสิทธิประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสิทธิท,ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเหล่ารวมถึงวัตถุมงคลทั้งโคงที่สามถึงอภรรยาจะจัดสร้างขึ้นให้เพียรด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อาานนวยผผลลลให้้เเป็สิิิรรรมงงคคแแกกกกูู่อะททุุบช�